ได้เห็นคลิปนี้แล้วพี่น้องนะคะก็ขนลุกไปตามๆกันนะคะสำหรับทางด้านแฟนคลับ FC หลายคนก็ว่าเทิงขนลุกเทิงน้ำตาไหล เป็นหยังว่าติ มื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องราวของทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะ ในมื้อนี้เขาก็สิรู้ว่าทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็สิมีการนี่ล่ะ มีพิธีบวงสรวง แล้วบัดนี้ทางด้านบอสโจ ยมนิลเพิ่นก็สิได้เอิ้นทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่นะพี่น้องนะคะ มาในงานนี้นำนะคะ ก็ขาดบ่ได้เลยสำหรับทางด้านปู่สนชัย ซึ่งสำหรับปู่สนชัยก็ถือว่านี่ล่ะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทางด้านทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ให้การเคารพ ให้การนับถือ แล้วก็ว่าได้พี่น้องนะ และนี่ล่ะสำหรับทางด้านงานในมื้อนี้นะคะ ทางด้านปู่สนชัยก็เป็นคนว่าเป็นคนเว้านั่นล่ะพี่น้องนะ หลายๆคนก็สิได้เห็นแล้วสำหรับคลิปนี้พี่น้องนะคะ เป็นหยังว่าติ สำหรับทางด้านทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายคนก็พากันเฮ็ดคลิปนี้ลงกันสนั่นหวั่นไหวพี่น้องนะคะ และในมื้อนี้นะคะพี่น้องนะคะ ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ได้เห็นคลิปของทางด้านเสี่ยนนท์เพิ่นได้เอาคลิปมาลง กะสิขอหยิบยกเอาตัวอย่างของคลิปของทางด้านเสี่ยนนท์ เสี่ยบอสโจ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่าเหตุการณ์ใดที่ขนลุกแน่ ก็มีเทิงเหตุการณ์ที่ว่าเทิงขนลุกเทิงน้ำตาไหลพี่น้องนะ แต่ว่าอันนี้นี่สิเอาเหตุการณ์ที่ว่าเป็นตาขนลุกแฮงนะคะ ทางด้านปู่สนชัยนี่เฮ็ดแบบนี้แล้วนี่ขนลุกนะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้ว่าเป็นตาขนลุกอีหลีบ่พี่น้องนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด หลายๆคนก็ว่าขนลุกไปตามๆกันสำหรับคลิปนี้ ทางด้านเสี่ยนนท์นะคะ ก็ขออนุญาตทางด้านเสี่ยนนท์ เสี่ยบอสโจนำ ขออนุญาตหยิบยกเอาคลิปนะคะมาให้แฟนคลับ FC ได้รับชมรับฟังกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บ่ได้เอามาหลายนะคะ นี่ล่ะพี่น้องนะ สำหรับทางด้านเสี่ยนนท์ พอตั้งแต่ได้ลงคลิปนี้ออกมา ก็เฮ็ดให้ทางด้านแฟนคลับ FC หลายคนเข้าไปคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหว หาบางคนก็ว่าน้ำตาไหล ได้เห็นบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะพี่น้องนะ นี่ล่ะ ได้เห็นทางด้านปู่สนชัยให้โอวาท ให้คำสอน ให้คำแนะนำสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็นี่ล่ะ ได้เห็นทางด้านปู่สนชัยเพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้องนะ ประมาณแบบว่าเพิ่นเอาเชือกมาแล้วให้ทีมงานสาวน้อยแพง บ่ว่าสิเป็นบอสโจ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็นี่ล่ะ ทางด้านศิลปินที่ว่ากำลังสิมีซิงเกิล กำลังปล่อยซิงเกิลออกมาพี่น้องนะคะ ได้จับเชือกบ่พี่น้องนะ ได้จับเชือกให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นล่ะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะสำหรับทางด้านปู่สนชัยกะเพิ่นกะเฮ็ดพิธีของเพิ่นนะคะพี่น้อง เหตุการณ์แบบนี้นี่ โอ้ย ขนลุกแฮงนะคะ เชื่อว่าสำหรับแฟนคลับเอฟซีหลายคนก็พากันเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่า เทิงขนลุกแล้วก็น้ำตาไหลไปตามๆ กันพี่น้องนะคะ ได้เห็นทางนั้นปู่สนชัยให้โอวาท ได้ให้คำสอนนะคะ บอกกล่าวน้องอุ๋งอิ๋ง ประมาณแบบว่า เส้นทางที่กำลังเดินไปในขณะนี้นี่นะคะ น้องมาถูกทางแล้วนะคะ แล้วก็ขอให้น้องนี่เดินในคลอง เดินในทางแบบนี้ตลอดไปนะคะ บ่ให้ สมมุติว่ามีคนมาเอิ้นนะคะ บ่ว่าสิเป็นทางด้านนายห้างหรือว่าค่ายคณะหมอลำทางอื่นมาเอิ้นไปให้ไปอยู่นำนะคะ เพิ่นสิขึ้นค่าโต เพิ่นสิขึ้นค่าจ้างหลายส่ำใดก็ตาม บ่ต้องไปอยู่นำเพิ่น อยู่นำบอสโจนะคะ ถือว่านี่ล่ะ มาอยู่นำบอสโจแล้วเฮ็ดให้นี่ล่ะ เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะพี่น้องนะคะ หลายๆ คนก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่า ชาติแต่กี้นะคะ บอสโจกับอุ๋งอิ๋ง อาจสิเป็นพ่อกับลูกกันอีหลีพะนะพี่น้องนะ ป๊าดติโทนะ ขนลุกเลย คันว่าจั่งซี้พี่น้องนะ ก็มีความเป็นไปได้สูงแฮงแม่นบ่พี่น้องนะ มีความเป็นไปได้สูงมากสำหรับท่านท่านนี้ก็บ่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บอกประมาณแบบว่า ชาติที่แล้วนะคะ นี่ล่ะ ทางด้านบอสโจกับอุ๋งอิ๋ง อาจสิเป็นพ่อกับลูกกันจริงๆ เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าคำคอมเมนต์แบบนี้นี่ อาจสิเป็นเรื่องจริงพี่น้องนะคะ คิดว่าน่าสิเป็นเรื่องจริง เป็นหยังว่าติ เหตุการณ์หลายๆ เหตุการณ์นี่เกิดขึ้นโดยบังเอิญพี่น้อง โอ้ย ว่าแล้วก็ขนลุก ขนลุกพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องนะคะ คือว่าหลายๆ เหตุการณ์นะคะ ก็บ่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็น เอิ้นว่าบุญวาสนาหรือว่าจั่งใดพี่น้องนะคะ อยู่ดีๆ อุ๋งอิ๋งจากปกติที่ว่าเป็นคนที่บ่เคยมีเลย เป็นคนที่บ่ได้ร่ำบ่ได้รวย นอนอยู่ข้างคอกงัวนะ บ่รู้อิหยังดลบันดาลใจให้บอสโจนี่ล่ะพี่น้องนะคะ มาทำการแสดงอยู่ใกล้ๆ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง แล้วบัดนี้อุ๋งอิ๋งเพชรแพงก็เลยได้มาหาบอสโจนะพี่น้อง บอสโจถืกต้องตาตั้งแต่เทื่อแรกที่ได้เห็นหน้าพี่น้องนะคะ นี่ล่ะ รับเข้าวงทันที ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อแฮง และบ่ส่ำนั้นพี่น้องนะคะ สำหรับคำเว้าของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ บ่ว่าสิคำเว้าที่ว่าสิพาบอสโจรวย สิพาบอสโจดัง ก็เป็นไปแล้วพี่น้องนะคะ เป็นตามคำที่น้องเว้าเบิดซุอย่างพี่น้องนะคะ นี่ล่ะ มหัศจรรย์อีหลีนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่บ่น่าเชื่อ แต่ว่าก็ต้องเชื่อละไปพี่น้อง เกิดขึ้นแล้วนะคะ กับนี่ล่ะ สาวน้อยเพชรแพง หลายๆ คนก็ว่ากระแสมาแรงจริงๆ นะคะ ตั้งแต่นี่ล่ะ ได้น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาประดับวงการ หลายๆ คนก็ว่าอุ๋งอิ๋งมาอยู่ถืกหม่องถืกบ่อนนั่นล่ะนะคะ นี่ล่ะ มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรแพงนะคะ เป็นพ่อกับลูกกับบอสโจนะคะ อยู่เคียงข้างบอสโจ รับรองได้เลยว่าสิเจริญรุ่งเรืองในอนาคตข้างหน้า แล้วก็น้องสิปังไปอีก 10 ปี 20 ปี แล้วก็ไปอีกเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ นะคะ หลายๆ คนก็ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนี่ 3 เดือน 2 เดือนกะกระแสกะเบิดแล้วนะคะ เป็นช่วงที่เฮ่อๆ นะพี่น้อง เฮ่อๆ ศิลปินนะคะ ช่วง 2 ถึง 3 เดือนกะนี่ล่ะ กระแสกะสิเบิดแล้ว แต่ว่าเป็นไปแล้วพี่น้องนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงตอนนี้ก็ถือว่ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรแพงนะคะ ประมาณ 6 เดือน 6 เดือนกว่าๆ แล้วนะพี่น้องนะคะ ก็ถือว่านี่ล่ะ กระแสความฮอตความปังนี่มาแรง บ่หนำซ้ำเพิ่มขึ้นซุมื้อซ้ำพี่น้องนะคะ สำหรับกระแสของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ กระแสมาแรงจริงๆนะคะ คือก็ถือว่านี่ล่ะ ได้ทางด้านแฟนคลับ FC นะคะ ให้ความสนใจ ให้การสนับสนุน ให้การนี่ล่ะ ต้อนรับตอบรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ลางคนก็ว่านี่ล่ะ อยู่บ่โดน อยู่ได้บ่โดนดอกน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สิทนกับกระแสดราม่าบ่ไหวนะคะ น้องก็สิออกไปแล้ว เพราะว่าย้อนด้วยว่าน้องก็อายุยังน้อยนำ แล้วก็นี่ล่ะ ต้องมาพ้อกับกระแสดราม่าที่เจ้าของบ่เคยต้องมาพ้อ แต่ว่านี่ล่ะ แฟนคลับ FC หลายคนก็ว่าน้องนี่ คันพ้อกับกระแสดราม่าหนักๆ น้องก็สิอยู่บ่ไหว ห่าลางคนเป็นแบบนี้ก็มีพี่น้องนะคะ ทนกับกระแสดราม่าบ่ไหวนะคะ จนต้องออกจากวง จนต้องออกจากวงการหมอลำก็มี แบบนี้ก็มีพี่น้องนะคะ แต่ว่านี่ล่ะ ห่าลางคนก็ว่าต้องสู้นะคะ ต้องสู้กับ ต้องอยู่ในโลกโซเชียล ต้องอยู่ในสื่อโซเชียลแบบนี้ให้ได้นะคะ ต้องอยู่กับมันไปให้ได้นะ นี่ล่ะ หลายๆคนก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งกับบอสโจ ถือว่านี่ล่ะเป็นบุญวาสนา แล้วก็เป็นพ่อลูกคู่บุญอีหลีนะพี่น้องเนาะนะคะ ก็นั่นล่ะพี่น้องนะคะ สำหรับบอสโจก็ถือว่าเป็นคนที่มีพระคุณบุญคุณกับอุ๋งอิ๋งหลายเติบนะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง ทางด้านปู่สนชัยนะคะ ทางด้านหลายๆคนผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่านี่ล่ะ อยากสิเชื่อว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สิดังไปในอนาคตข้างหน้า อีก 10 ปี อีก 20 ปี แล้วก็อาจสิตลอดไป หลายคนก็ว่าจั่งซี้พี่น้องนะคะ ก็ต้องมารอเบิ่งนะคะ แต่ว่านี่ล่ะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็เชื่อว่าต้องดังในอนาคตข้างหน้าอีกแน่นอนพี่น้องนะคะ ก็นั่นล่ะ สำหรับทางนั้น บ่ว่าสิเป็นปู่สนชัย แล้วก็ทีมงานบุคลากรในทีมงานสาวน้อยเพชรแพงสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เพิ่นก็ได้มีการบวงสรวงนะคะ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะนะคะ ใกล้สิเปิดฤดูกาลแล้วพี่น้องนะ ในวันที่ 23 กันยายนที่จะถึงนี้ก็คือมื้อฮือนั่นแหละพี่น้องนะ วันเสาร์ ผู้ใดที่สิเดินทางไปแน่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกจากันได้นะคะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ